ประสบการณ์มันสิสอนให้เฮา รักตัวเองนะ 30% เพื่อรักตัวเอง 70% เพื่อทุ่มเทให้คนรอบตัว นะคะอย่างน้อยเนาะ 30% เนี่ยจะป้องกันให้กับเรานะคะในวันข้างหน้าไม่ว่าเป็นเงินหรือนิสัยของเราก็ตาม เพราะถ้าให้ร้อยทั้งร้อย ชีวิตเราไม่เหลือเงินก็บ่เหลือร่างกายก็จะหมดสภาพและสุดท้ายเราก็เป็นคนเลวอยู่ดีเพราะฉะนั้นเราต้องมีส่วน ใจแข็งนะคะใจเด็ดหรือคำว่าเลวเนาะที่ให้คนอื่นไม่ได้ไว้ป้องกันตัวเองได้บ้างนะคะอาจจะเป็นสิ่งดีให้กับคนเหล่านี้ให้รู้สึกพี่น้องคะเอาจริงๆเราต้องแปลงร่างไปตามสถานการณ์อย่าสู่ได้เข้าข้างหรือเอาใจหรือใช้คำว่าโอ้ยสันทำดีร้อยทั้งร้อยยังไงสันก็ได้คืนร้อยส่วนมากนี่ดีร้อยนี่สิได้คืนบ่พี่น้องได้ 10% กลับมาก็ยังดีเด้ เนี่ยคือความเป็นจริง รักเขาได้นะรักแค่70 30อย่างน้อยก็เป็นตัวต้นทุนให้กับเราไว้รักเจ้าของเด้อพี่น้องจ๋าเว้าแล้วก็ไปอย่าลืมรักเจ้าของหลายๆถ้าได้50นี่ก็ยิ่งดีแต่สำหรับยายจ๋านะ กับพี่น้องนี่บ่ถึงเด้แต่กับผัวเนี่ยยายจ๋านี่เอา70 30เด้70เป็นของค่อย30เป็นของผัวเด้ เมื่อยแต่กับพี่น้องนี่50 50ยังบ่ได้เฮีย ขอแบ่งไว้30แล้วกัน70ก็ยังห่วงฮักครอบครัวอยู่คือเก่า <laughs> แต่ก็ บ่เจ็บเท่าเนาะบ่ถึงกับหมดโตพี่น้อง เจ้าเด็กคือกันบ่ ตอบค่อยดีเหลือไว้ให้เจ้าของเท่าใด